มากรุงเทพทั้งทีครับสำหรับสายขี่รถก็ต้องมาแวะนี่ครับ ตุ๊กตานี่ครับผม Panda Rider ครับผม หรือร้าน Panda ครับผม นี่ครับ มาแล้วครับ โอเคเลยนะ เรียบร้อยบักต่อเสียเงินแล้วสบายใจได้ กลับได้ครับผมกลับได้ผม ครับนี่ครับถ่ายต้องถ่ายรูปคู่กับอันนี้ นี่ สบายใจจอดครับได้มาแล้วผม ได้เกิบคู่ใหม่มาครับผม TCX ครับผม นี่ แพนด้าครับมารอบนี้มาคุ้มมากครับมากรุงเทพนานๆมากรุงเทพครับก็ต้องจัดให้เต็มครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันที่เชียงคานครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิพิษณุโลกไปรับรถก่อน โอเค มาถึงศูนย์พี่โลแล้วครับผม โอ้ มารับรถครับมารับรถกลับบ้านครับ โอ้ นี่ ถึงละ สวัสดีครับพี่ เอ้ย เดี๋ยวอันนี้โอเค
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
เที่ยวอยู่ในตัวเมืองพิโลกก่อนครับผมโอ้โหกระเป๋าตั้งแต่วันนั้นครับผมสภาพเยินมาก เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
โอ้โหม่วนกุ๊บ
Background ได้เหรอเห็นรูปบ้านสวยนะ
ใช่ครับผม สวัสดีตอนเที่ยงครับวันนี้รับรถมาแล้ว พี่ขาวผมครับ Desert X ครับแต่ตั้งชื่อใหม่แล้วว่าเป็นพี่ขาว Desert X ครับขนมหวานขาวครับผม รถที่มีปัญหาวันนั้นครับครบ3 สัปดาห์ ไปรับรถนะครับผมนี่ครับ โอ้โห เปลี่ยนทั้งยวงครับผมเปลี่ยนทั้งยวงบักต่อมือตึงสุดๆครับผมได้คุยกับช่างเทคนิคแล้วไปกทมมาเมื่อวานครับคุยแล้วว่ามันทำไมเป็น อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถามจนทุกคำถามที่ผมสงสัยครับ ก็ถามแล้วก็ เขาบอกว่าอายุคลัตช์ของ Ducati นะครับผม 20,000 กิโลนะครับโดยประมาณนะครับก็ควรจะเช็คหรือว่าเปลี่ยนนะครับ 20,000 นะครับแต่รถผมวิ่งไป 30,000 ก็มันเกิน limit ของเขานะครับแต่เขาย้ำนะครับว่าเป็นทางดินนะครับเป็นลุยอะไรเงี้ย แล้วก็ ในระยะ 20,000 เนี่ยที่เขาทดสอบเนี่ยเขาว่าเขาจะไม่แบกของอะไรทั้งสิ้น อะไรประมาณนั้นแต่ผมแบกของด้วย อะไรด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คลัตช์เนี่ยทำงานหนักนะครับในเส้นทางดินนะครับ ส่วน เรื่องโซ่ผมก็คาใจเหมือนกันครับผมก็ถามครับถามบักต่อหาไปหมดครับผม เพราะว่า นานๆได้เข้าไปเจอ เรื่องโซ่นะครับผม รวมทั้งสเตอร์นะครับแบรนด์โซ่ที่เขาให้มาติดโรงงานกับรถนะครับเขาก็แจ้งผมมานะครับการใช้งานอยู่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 กิโลนะครับเขาย้ำผมอีกนะครับว่าเขาทดสอบนะครับ ว่าไม่ได้แบกของนะครับ ไม่ได้แบกของคือรถเปล่าวิ่งทางดำแล้วก็ทางดินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่แบกของแต่ผมแบกของเนี่ย นั้นแปลว่าโซ่และสเตอร์นะครับถ้าใครจะวิ่งแบกของโดยใช้ Desert X นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยนเป็นแบรนด์อื่นที่มันทนทานกว่านี้นะครับ นั้นแปลว่าโซ่กับโรงงานมาเนี่ยครับถ้าคุณแบกของแล้วก็ท่องเที่ยวซ้อนสอง มีของด้วยอย่างเงี้ยรับรองคุณตั้งโซ่ทุก 1,000 กิโลแน่นอนครับประสบการณ์ผมมาแล้วครับสเตอร์หน้าเหลือ2ฟันอยู่ที่ดอยสอยมาลัยไม่รู้ผมรอดมาได้ไงถึงเขาค้อครับแล้วก็ถึงบ้านที่เชียงคานครับอันนี้ประสบการณ์จริงครับใช้งานจริงครับแนะนำครับถ้าใครมีรถรุ่นนี้นะครับ Desert X ครับผม อ่ะคราวนี้เรื่องประเด็นครับ สวัสดีพี่โจ้ครับสุดหล่อของผมครับพี่ชายที่น่ารักครับผม เราจะมาทำการวิจัยคลัตช์ครับผม ว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้เลอะพี่โทษที บ่เป็นยังละ เดี๋ยวเซตออกครับ เอ้ย เราจะเทนะครับ อันนี้คือทั้งยวงนะครับคลัตช์ทั้งยวง ดูฟองโอ้ย คลัตช์ทั้งยวงครับดูนะครับ คลัตช์ทั้งยวงครับเดี๋ยวผมจะจับดู มันเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับดูสภาพ เลอะไม่เป็นไรมือเลอะดูนะครับนี่เป็นเศษ ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องคลัตช์ผมต้องอาศัย ใบบุญเจ้าเล่าพี่โจเอ้ย อันนี้ คืออะไรพี่แผ่นเหล็กใช่ไหม
ไม่เรียกแผ่นกด
แผ่นกดหรือแผ่นเหล็กใช่ไหม
ใช่ใช่
ส่วนนี่คือตัวคลัตช์ใช่ไหมแผ่นคลัตช์
ใช่ครับ
ดูสภาพแล้วพี่เป็นไง
มันยังไม่หมดนะยังมีเหลืออยู่ประมาณสัก ให้ดูด้วยสายตาก็น่าจะประมาณสัก 20%
20%
ครับได้ยังเหลืออยู่สัก20%
20% นะ
ครับ
โอเค
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมด แผ่นอื่นก็เหมือนกันใช่ไหมพี่
แต่แผ่นเมื่อกี้มีรอยเป็นรอยเส้น
แผ่นไหนแผ่นนี้
นี่
อ๋อรอยเส้น
มีแผ่นเล็กแผ่นใหญ่
อ๋อแผ่นเล็กแผ่นใหญ่อันนี้เป็นแผ่นใหญ่นะพี่เนี่ยอ๋อมันมีแผ่นเล็กแผ่นใหญ่นะ
ครับ ใช่ใช่มันจะ
โอ้แต่ก็มันดูยังเหลืออยู่นะพี่
เหลืออยู่
โอ้โห ก็ยังเหลืออยู่นะครับ
เหลืออยู่
แต่ส่วนที่มันระเบิดคืออะไรเนี่ย
โอ้ครับ
ส่วนที่มันระเบิดนี่มันคืออะไรพี่
นิดนึง
เนี่ยเป็นเศษเนี่ยเศษอะไรพี่เนี่ย เนี่ยเศษอะไรเนี่ยสงสัยมากเลย
ลองนับแผ่นคัดที่เท่ากันก็แผ่นคัดนั่นแหละที่ระเบิดเนี่ยดูจากฟันมันเนี่ย
อ๋อแผ่นคลัตช์ระเบิดอ๋อโอเค อันนี้คือลูกปืนกดนะครับลูกปืนกดคลัตช์
A3 แผ่นไหนวะ A3 ลองดูรหัสมันดิ แผ่นที่มันแตกอ่ะ
A3
มันมีเขียนว่า A3
A3 โหมันไม่เหลือเยื่อใยให้เราดูไว้ดูเลยพี่
ร้อนจัดบอก
ร้อนจัดใช่ไหม
บอกคำเดียวเนี่ย
อ๋อนี่ไง นี่เสร็จโอ้โหแผ่นนี้แผ่นเดียวนะครับ
น่าจะเป็นอลูเบาอะ
แต่มันเบาใช่ไหม
เบาเนี่ย
รู้สึกวัสดุมันเบานะครับ
น่าจะร้อนจัดผมว่า
ร้อนจัดแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหล็ก อันเนี้ยแผ่นคาร์ดเนี่ยเบามาก สัมผัสแล้วเบาเบาไหมให้พี่โจ
ใช่เพราะเป็นตัวแผ่นนี้มันเป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมอะ
อลูมิเนียมนะครับ
ไม่แต่เบาอะ
แต่แผ่นเหล็กนี่คือเหล็กนะครับผมรู้สึกว่าเป็นเหล็กนะครับนี่ฟังเสียงขอ
ถ้าแผ่นที่แตกก็น่าจะเป็นแผ่นไหนวะเนี่ยเล็กหรือใหญ่ไม่รู้
อะไรประมาณนั้นนะครับผม
ยังมีพอเหลืออยู่
แล้วพี่คิดว่าแผ่นชุดผ้าคลัตช์นี่คือยังมีเหลืออยู่ถ้ามันไม่แตกใช่ไหมคือรอดมาได้แต่นี่เกิดจากการที่ผมขับรถลงไปแล้วไม่ได้หยุดพักใช่ไหมพี่เนาะ
ได้อยู่
เราต้องหยุดพักก่อนแต่อันนี้คือเห็นทรายปุ๊บบักต่อก็กระโดดใส่ทันทีเลยครับ
อยากกลับบ้านเก่าทันทีเลย
ก็ Desert ไงพี่มันเห็นทรายก็กระโดดใส่อันนี้คือตัวกดลูกปืนนะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเพราะว่ามันมีรอยไหม้มั้ง
จะดูตรงนี้หน่อย
ตัวนี้นะครับผมจะรื้อนะครับนี่คือทั้งยวงนะครับของคลัตช์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแผ่นกดคลัตช์ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้เป็นตัว
มันเป็นรอย
อะไรพี่ เหมือนคล้ายๆกับ
เรียก
เรือนคลัตช์
ประมาณนั้นแต่นี่นั้นจะเรียกว่าชามคลัต
นี่ชามคลัตช์
แต่ดูนี่มันเป็นรอยไหมทำไมเขา ก็รอยไม่ค่อย มันก็รอย
รอยเป็นไงพี่
ไม่ค่อยเยอะนะแต่ถ้าเป็นรถสไตล์วิบากถือว่าผมว่าใช้ได้แต่รถแบบนี้มันก็น่าจะควรเปลี่ยนละแต่รถที่วิบากทั่วไปนะสูบเดียวเนี่ยผมว่ายัง
ไม่เยอะ ยังใช้ได้อยู่
ใช้ได้
แต่ถ้ารถสองสูบ
ถ้ารถวิบาก
แรงมาแรงแหละ
อาจจะมีเรื่องเสียงดังมากวนๆนิดๆหน่อยๆแต่เรารับได้
โอ้พี่นี่เป็นรอยครับพี่นี่โอ้โหรอย ใช่ครับมันควรเปลี่ยนครับใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นรถวิบากทั่วไปสูบเดียวนะก็พอใช้ได้
เอาใช้ได้โอ้
ครับแบบ save ตังค์ไง
นี่ครับรอยหนักมากโอ้โห
น่าจะเป็นรอยที่ว่ามันแตกไปโดนนะ
ใช่นี่ละเอียดเลยครับ
เนี่ย เออแต่ข้อดีที่ความมันเป็นอลูตัวเนี้ย ถ้าเป็น
อารูแล้วมันดีไหมพี่
มันก็ไม่ลอยไม่เยอะไงแต่ถ้าเป็นเหล็กแผ่นนี้เป็นเหล็กหรือว่าเป็นที่วัสดุที่นั่นมันน่าจะ อันนี้น่าจะพังหมดอะ
อ๋อเหรอ ก็คือมันจะพังกว่านี้อีกนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เป็นอลูมันจะนิ่มกว่าไง
โอ้โห
แต่เฟืองก็ไม่เป็นไรนะ
เฟืองก็ไม่เป็นไรนะครับผม
ถามว่าประกอบพี่ว่าอันนี้ก็พอใช้ได้ถ้าประกอบแต่อาจจะมีเรื่องเสียงดังมานิดนึง
ใช่ไหมครับผม
ครับมันไม่ได้นี่เท่าไหร่
แต่ดีสุดก็คือเปลี่ยนเลยไปเลยนะครับเพราะว่าด้านในเป็นรอยครับนี่รอย
รอยเพราะมันแตกไปโดนนี่แหละ
ไปโดน
จะสงสัยว่าแผ่นไหนนะที่มันแตก อ๋อที่แตกนี่เป็นตัวนี้ นี่เป็นแผ่นนี้
แผ่นไหนพี่
เออไม่ใช่เว้ย
เป็นอลูนะพี่
เออแต่มันมีฟันแบบเนี้ย
เป็น
เนี่ยมันไม่ใช่แผ่นมันไม่ใช่อันนี้
เนี่ยแผ่น ไม่เป็นแผ่นเดียวหรือเปล่า
มันไม่ใช่แผ่นคลัตช์นะเนี่ยมันเป็นแผ่นอะไรมันวะเนี่ย
เอาครับผมกับพี่โจวิจัยดูแล้ว พี่คิดว่าสาเหตุนี้คือความร้อนสะสมใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
นั่นแปลว่าเราต้องหยุดรถพักนะครับก่อน
พักหน่อยพักหน่อย
พักหน่อยนะครับถ้าเราไปลุยทางดินนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าทางดินซัดมา 20-30 โลแล้วไม่หยุดพักเลยนี่แล้วก็ไปลุยหนักๆเนี่ยมันไม่ได้นะครับ
ครับ เอามือจับอังๆดูฝั่งไอ้ฝาชุดคลัตช์ดูบ้าง
ว่ามันมีความร้อนมากแค่ไหน
ถ้าเมื่อไหร่เราจะเอามือสะดุ้งนี่โอ้โหไม่ไหว
เราก็ต้องหยุดพักรถก่อนโอเคครับผม
ใช่ใช่ใช่ ประมาณนั้น
นั้นแปลว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความผิดของผมเนี่ยแหละครับผมยอมรับผิดครับว่าเราใช้งานเราไม่รู้นะครับว่าเราต้องหยุดพักรถก่อนนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับผม
อือหือแต่ก็เกือบว่ะ
ก็สรุปคือผมเปลี่ยนยกชุดนะครับข้างในของชุดคลัตช์ใช่ไหมพี่โจน่าจะยกชุดนะ
ครับครับครับเกือบ
นี่คือเบ้ามันทั้งยกชุดนะครับ
ชุด แต่ถ้าเปลี่ยนเฉพาะชุดคลัตช์กับเหล็กกดนี่ก็ถูกหน่อยประมาณหมื่นต้นๆเนาะ
ใช่ใช่ประมาณหมื่นต้นแล้วก็มีส่วนลดประมาณ
ชุดนี้แผ่นคลัตช์
10-15% นะครับ
แล้วแต่พี่
แล้วแต่
ถ้าเปลี่ยนเฉพาะชุดนี้นะ
ชุดพักคลัตช์นะครับก็หมื่นต้นๆ
หมื่นต้นๆ แต่มันแพงชุดนี้หน่อย
แต่ มันจะแพงชุดนี้นะครับชุดเรียนคลัตช์
จริงชุดนี้ก็ไม่แพงนะนี่เท่าไหร่
600 กว่าบาทพี่จำได้คือลูกปืน
เออแล้วมีอันไหน300กว่า
อัน300 กว่าน่าจะเป็นผมไม่มั่นใจนะว่าตัวนี้หรือเปล่า
ไปไหนแล้วสวายกระจายไปแล้ววะเออมันไปไหนวะ
มันมีอีกอันหนึ่งอะพี่
เออที่300กว่าบาทแต่มันก็โอเคนะ
ใช่ครับ แต่มันจะแพงอยู่3ตัวนี้ครับ
แต่ถ้าแนะนำถ้าเกิดว่ารถใครเรียกอาการคลัตช์ไม่ดีอ่ะก็เปิดแล้วก็เปลี่ยนชุดนี้มันก็เสียแค่หมื่นกว่าไงเราไม่ต้องมาเสียชุดนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ ก็คืออาการของผมมันจะมีอาการมาก่อนก็คือว่า
ครับ
คลัตช์หย่อนๆแล้วก็
เดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อน
เดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนบิดมาก็ไม่ถึง20สักทีครับบิดยังไงก็ได้แค่18ครับบักต่อก็เลยสงสัยครับแต่รอบสูงๆนะครับบิดยังไงก็ได้18นะครับ19นี้โผล่มาให้เห็นแค่นิดหน่อยครับนั่นแปลว่าอาการมันเริ่มออกละคือตอนนั้น
อืม อืมรอบ
เรียนไมล์อยู่ประมาณ 20,000 นิดๆนี่แหละครับตอนที่อาการเริ่มมา แล้วก็มาที่ 25,000 อาการเริ่มหนักขึ้นว่าบิดยังไงก็ไม่ขึ้น20นะครับปกติรถเนี่ย Desert X เนี่ยมันเกิน20อยู่แล้วนะครับผม แต่บิดยังไงก็ไม่เกิน20ตอนที่มีอาการมาครับก็ประมาณนั้นนะครับส่วนสรุปค่าใช้จ่ายนะครับผมพี่โจ ยังไงก็ขอขอบคุณ The Pug Coffee มากๆนะครับ ผู้ให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ทั้งมวลนะครับสำหรับบักต่อนะครับ เลาะไปไดนะครับ และที่สำคัญนะครับผมก็เป็นคนตรงนะครับ ผมก็ไปคุยกับช่างเทคนิค และคุยกับ Ducati Thailand มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าถามว่ามันเป็นสาเหตุอะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้โวยวายนะครับ เพราะทุกบาททุกสตางค์นะครับ ผมกับพี่โจ้นี่ครับ จ่ายเงินด้วยตัวเองนะครับผมไม่ได้ เรียกร้องว่ารถมันมีปัญหาอะไรหรืออะไรนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าเราใช้งานยังไงครับ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองและบุคคลอื่นนะครับ ความซื่อสัตย์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ผมก็อธิบายว่าผมใช้งานยังไงนะครับ ผมก็บอกตรงว่าผมมือตึงนะครับ แล้วก็คุยกับช่าง พิษณุโลกครับ ยังไงก็ขอขอบคุณช่างพิษณุโลกมากนะครับ ที่ประสานงาน หาอะไหล่ ได้นะครับภายใน1สัปดาห์นะครับผมคิดว่าผมจะได้รอประมาณ3เดือนซะแล้ว ไม่ใช่ครับผม1สัปดาห์ก็ได้แล้วครับ แล้วก็เสร็จนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทีมงานช่าง พิษณุโลกมากๆนะครับผมที่ช่วยในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ช่วยประสานงาน Ducati Thailand ต่างๆนะครับ แล้วก็ เราก็คุยเรื่องเหตุผลไปครับ ทาง Ducati Thailand ก็รับฟังเหตุผล แล้วก็รับฟังการใช้งาน แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของลูกค้านะครับ และก็รู้ว่า มันเป็นยังไงครับ ก็ ยังสุดท้ายก็ขอขอบคุณ Ducati Thailand นะครับ ก็ทำส่วนลดให้ผมด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ประทับใจมากนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมก็ทำส่วนลดไปเยอะเลยครับ ใช้คำว่าเยอะเลยนะครับ เนาะพี่โจเนาะ ถือว่า happy เลยนะครับ ผมนี่ happy เลยครับ จากที่ต้องจ่ายประมาณ 100% เนี่ย ก็เหลืออยู่ครึ่งๆครับแหม happy เลยบักต่อขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ Ducati Thailand นะครับ ที่เข้าใจ ลูกค้าว่าใช้งานยังไง แล้วก็เราก็อธิบายนะว่าเราใช้งานยังไงนะครับ แล้วเขาก็เข้าใจนะครับว่า มันเป็นเคสตัวอย่างนะครับ ว่าเราจะได้บอกกับคนที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ ใช่ไหมครับพี่โจ
ครับ
ถ้าเราทำตามขั้นตอนทุกอย่าง มันก็จะไม่มีปัญหานะครับ
เจอแล้วไอ้แผ่นที่แตกคือแผ่นเนี้ย
แผ่นนี้เหรอครับพี่
ใช่
รู้ได้ไงพี่
A17 ไงเนี่ยแผ่นที่ระเบิดอ่ะ
อ๋อ มันเขียนไว้ว่า
นี่ไง
A17 อ๋อใช่
นี่
โอเค
บนแผ่นคัด แผ่นเนี้ยเนี่ยพาไป
ทาไปแผ่นเดียวเพียงนะ
แผ่นใหญ่นี่แหละเนี่ย
โอ้โห
แผ่นใหญ่เนี่ย
A17 นะครับ A17
มันมีอะไรมันเห็นไหม
มันมีรหัสอยู่
เห็นไหม
อันนี้ตรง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 นี้
เนี่ย นี่ใช่ไหม
A17 ใช่ครับแผ่นนี้เลย
นี่ไง
แผ่นนี้เลยครับ A17 แผ่นเดียวครับ
ครับพวกนี้มันจะสลับกันอยู่เล็กใหญ่เล็กใหญ่แล้วแผ่นกด
ใช่ครับผม นั้นผมแนะนำนะครับช่างทางเทคนิคทาง Ducati Thailand แนะนำนะครับก็คือว่าถ้าเราไปทางดินบ่อยๆนะครับผมนี่ไม่ใช่คำว่าบ่อยนะครับ <laughs> ประจำครับผมก็คือ 20,000 โลถึง 15,000 เนี่ยเปิดมาดูหรือว่าสั่งชุดคลัตช์มาเปลี่ยนเลยครับ ชุดผ้าคลัตช์นะครับ
มันจะได้เปลี่ยน
มันจะไม่ระเบิด
ใช่
เราจะไม่เสียหายตัวนี้ไปด้วยนะครับ
เปลี่ยนแค่ชุดนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว
ใช่ครับก็ชุดนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ 11,000 ครับก็มีส่วนลดด้วยนะครับผม แล้วก็ค่าน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนตอนที่เราไป service เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะพี่เนาะจะได้ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเครื่อง
ได้ทีเดียว ใช่ใช่
ซ้ำซ้อนนะครับอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับสรุป งานวิจัยผมกับพี่โจเรื่องคลัตช์ก็จบแค่นี้ครับฝอยซ้ำนี่ครับผมไม่ยังนะครับฝอยครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากครับพี่ขาวมาแล้วพี่ วันนี้นะครับผม ของสะดวงครับผม แล้วก็สิ้นเดือนนะครับ จอปาคีครับจอปาคีไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมมีภารกิจเยอะมากครับติดไปใต้ครับแหมบักต่อนี้สายล้อครับผมบอกเลยสายล้อ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับพี่โจ The Pug Coffee มากๆนะครับที่ให้การสนับสนุน ก็อย่างไรก็ขอขอบคุณนะครับเมื่อกี้แบตหมดก็ขอบคุณพี่โจ The Pug Coffee นะครับหรือบนทะเลหมอก and The Pug Coffee เขาค้อนะครับขอบคุณมากครับที่ให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซ่อมคลัตช์นะครับบักต่อก็ไม่มีอะไรครับทำงานรับใช้ไปครับ และที่สำคัญครับผมวันนี้ครับยังไม่หมดครับนี่ครับ พี่โจ ข่อยมาอวดเจ้าอีอ่ะ
อืม
เกิบใหม่ครับเกิบใหม่ครับผมเมื่อวานนี้ไปกรุงเทพทั้งทีครับ TCX ครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ ไม่อยากจะฝอยนะครับผมว่า
ไอ้ TCX หรือ PCX
TT ตัว T
อ๋ออ๋อนึกว่า Honda PCX
เอ้ยไม่ใช่พี่ TCX นะครับผมรุ่นนี้ผมเคยใช้นะครับร่วมแสนกว่ากิโลนะครับเนี่ยคู่เนี้ยเป็นคู่แรกที่ผมขี่มอสคือรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Dirt ครับ Dirt ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ เป็นของ TCX นะครับรุ่นนี้ก็ผลิตมานานแล้วนะครับแล้วก็ผลิตมาเรื่อยๆนะครับเป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับผมใช้มาทั้งหมดเนี่ย100,000 กว่ากิโลนะครับผมค่อยไปเปลี่ยนเป็น Rev It H2O นะครับที่คู่ละ 20,000 กว่านะครับตีไว้ 20,000 นะครับคู่เดิมที่ผมใส่ปัจจุบันก็แสนกว่ากิโลนะครับคู่นี้ก็อยู่ราคาประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ ก็ส่วนลดก็เหลือประมาณ 9,000 ไปปลายๆนะครับผม แนะนำนะครับผมรองเท้าอุปกรณ์ safety ต้องใส่นะครับผม แนะนำให้ใส่นะครับเข่าเข่าอะไรก็ต้องใส่นะครับแต่ยังไงผมมาฝอยก็คือไม่มีอะไรครับว่า รุ่นนี้นะครับมันทนครับแล้วก็ราคาไม่แรงและที่สำคัญนะครับผมอยากขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ด้วยนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอไม่เอ่ยออกนามครับเขาไม่อยากออกสื่อนะครับผม อะไรไงขอบคุณมากนะครับ เลาะไปได๋ขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่โจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ขอให้หายไวๆครับ
ครับผม
เพื่อกลับมาหาเลาะไปได๋ เราต้องไปแก้มือนะพี่เนาะ
โอเค
นั่นจัดไปพี่จัดไปครับสวัสดีมากครับ สวัสดีครับ
ครับผม
พี่เป็นไงเห็นชุดคลัตช์แล้ว
นั่นแหละ
สุดเนาะ
สุดเนี่ยแผ่นนี้หมด
แผ่นนี้หมดนะครับ คือเป็น A17 นะครับA17 นะครับ
อันนี้ไม่ต้อง
แหมแล้วสรุปแล้วผมนี่มือตึงใช่ไหมพี่
ตึง ตึงร้อนความร้อนสะสม
ก็คือว่า <laughs> ผมเล่นแบบไม่พักรถนะครับ แหมบักต่อนี่สุดจริงๆ สุดทุกซอย สุดทุกดอยนะครับ